ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากไหน ความสุขเริ่มต้นจากจุดไหน พลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่ที่ไหน ทุกอย่างเริ่มต้นจากตนเอง เมื่อคุณศรัทธาในตนเอง สร้างความมั่งคั่งจากพลังภายใน จงเชื่อมั่นในตนเอง จงศรัทธาในตนเอง จงเคารพตนเอง ปรมัตตา